เพราะฉะนั้นนะคะเรามามองนอกเหนือจากแผนของ Stair Step ที่ท่านได้แล้วเนี่ยโอกาสของความมีสตางค์อย่างแท้จริงเนี่ยมันจะก้าวเข้ามาจากการที่ท่านเริ่มได้ผลประโยชน์จากทีมกลาง Paradise ค่ะนะคะคนทุกคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าเราถ้าเราเป็น Paradise คนทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายของเราไม่ว่าจะลึกแค่ไหนกี่ชั้นกี่ชั้นแต่มีตำแหน่งต่ำกว่าเรายังไม่ได้เป็น Paradise เราจะถือว่าคนทุกคนนั้นอยู่ในทีมกลาง Paradise ของเราเอง พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมคะและทุกคนก็จะมีประมาณ600คนอันเนี้ยจะมีรายได้ 1% ที่แถมมานะคะจากการใช้สินค้าของคนในเครือข่ายเช่นมี 6,000 ถึง 100 คนเนี่ย600 ถึง 1,000 คนเนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านได้ผลประโยชน์ Unilevel ของตัวเองอีก 1% ของการซื้อสินค้าใช้ทั้งหมดนี้ท่านก็เอาไปเลยแถมยังมีหลายอย่างด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้หมอจะโฟกัสหรือนิ่งอยู่ตรงตำแหน่ง Paradise นะคะเพราะว่า Paradise ของกิฟฟารีนมี 2,000 กว่าท่าน 2,500 กว่าท่านหมออยากให้เป้าหมายของปีนี้ Paradise 80% ทั้งหมดได้รับรางวัล Unilevel ค่ะ เพราะหมออยากให้ Paradise รวยค่ะ ถ้า Paradise รวย Exclusive จะรวยด้วยถ้า Exclusive รวย Grand Paradise ยิ่งรวย Diamond ยิ่งรวยถูกไหมคะ ถ้าเผื่อจนจากข้างล่างจะจนกันระเนระนาดไปหมดเลยถึงข้างบนเลยจริงไหมคะนะคะตรงนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าถ้าสร้างแผน Unilevel ได้เนี่ยนะคะสิ่งที่บริษัทจะเติมให้ก็คือถ้าทำ Unilevel ซึ่งเดิมให้ทำค่อนข้างสูงเท่าไหร่นะทีมกลาง Gold Star 45,000 ทีมกลาง Paradise 400,000 เดี๋ยวนี้เราลดให้เป็น ทีมกลาง Gold Star 30,000 ทีมกลาง Paradise 350,000 ยากไหมเนี่ย โถเจ้าของกิจการถ้าทำไม่ได้แค่นี้นี่หมอว่านะน่าเสียดายจริงๆเลยมิหนำซ้ำไอ้นี่ไงที่จะบอกว่ามันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่หมอว่าท่านต้องชอบแน่เลย เพราะว่าใครก็ตามที่ทำไอ้เรื่องง่ายๆแล้วทำได้6เดือนติดกันเนี่ยก็จะได้ซูเปอร์โบนัสไปอีก 30,000 บาทใช่ไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกติกาที่หมอจะทำให้ท่านไม่คิดถึงแต่ตัวเองและลงไปช่วยคนอื่นก็คือว่านับจากนี้ไปเราจะได้รับรายได้ Unilevel 1% จาก Paradise ลูกที่ทำ Qualify คือเขามีทีมกลาง 33,000 ฟังให้ดีนะคะ คนที่ได้รับรายได้ Unilevel ถ้ามีตำแหน่ง Paradise ต้องทำทีมกลาง Gold Star 30,000 ทำทีมกลาง Paradise 350,000 และจะได้รับผลประโยชน์จาก downline ที่ทำได้อย่างน้อยทีมกลาง Gold Star 30,000 และทีมกลาง Paradise 300,000 เข้าใจไหมคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าหมอต้อยอยากให้ท่านไปช่วยให้ downline ลูกที่เป็น Paradise ทำได้อย่างน้อยๆ 33,000 ค่ะ เพราะอะไร เพราะ Paradise ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ 33,000 จะเป็น Paradise ที่เสียโอกาสทางการเงินอย่างมากที่สุดใช่ไหมคะ แต้มก็ได้นิดเดียว ยาวตลอดสายก็ไม่ได้ เสียโอกาสนี่นั่นโน่นตั้งเยอะแยะ แต่ถ้าทำ 30,000 300,000 ได้เนี่ยมันได้มากมากได้หลายช่องทางด้วย เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่อยากจะปรับไว้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ช่วยให้ใครได้ 30,000 300,000 ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ผลประโยชน์จากเขา เราจะได้จากพาราไดซ์ที่ทำ 30,000 300,000 ได้ ถามว่าตรงที่หมอซ่อนไว้นี้คือหมอเติม 30,000 บาทให้ และลดตรงนี้ให้ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเป็นการย้ายเงินนะคะ หมอบอกแล้วว่าเรามีกำไรสุทธิแค่ 5% แต่วิธีการทำแบบนี้อะไรที่มันง่ายขึ้นก็จะมีคนอยากทำมากขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไหนใครคิดว่าแต่ก่อนนี้มันยาก แต่ตอนนี้มันง่ายขึ้น ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ดีใจจัง และใครคิดว่า 30,000 350,000 ตัวเราทำได้ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ และใครคิดว่า 30,000 300,000 downline ทำได้ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ มันหดไปเล็กน้อยนะ แต่ถ้าหมอมีวิญญาณของ upline เนี่ยนะ แล้วเรามี downline ที่ทำได้ 30,000 300,000 เนี่ยนะ เราไม่ปล่อยให้แกทำ 30,000 300,000 หรอก ใช่ปะ เราก็ต้องให้แกทำ 30,000 350,000 ใช่ไหม เพราะแกจะได้อีก 1% ของ 350,000 เป็นเงินเท่าไหร่ 3,500 ใช่ไหม แล้วนอกจากนั้นอีก 50,000 นั้นก็ได้ค่าคอมอุตลุดอีกตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว หมอมองว่าแค่แบบนี้ต่อให้ท่านเป็นพาราไดซ์โดยที่ยังไม่มีลูกเป็นพาราไดซ์เลย แต่ทำ unilevel ได้เนี่ย มีตัวท่านเองคนเดียวเนี่ยนะ เดือนหนึ่งเนี่ยได้หลายหมื่นนะ 4-5 หมื่นเข้าไปแล้วนะ ถูกไหมคะ เพราะรายได้เราหลายช่องทางใช่ไหม ถามว่าในฝันของหมอต้อย หมออยากเห็นพาราไดซ์ธรรมดาที่ยังไม่มีลูกเป็นพาราไดซ์ได้ 4-5 หมื่นอ่ะ เพราะถ้า 4-5 หมื่นผ่อนรถได้แน่นอนสบายๆ ใช่ป่ะ บ้านเอาไว้ก่อนก็ได้นะ อย่าเพิ่งแห่ผ่อนพร้อมๆกันนักนะคะ ได้สบายๆ พาลูกไปกิน MK ได้ทุกอาทิตย์ใช่ป่ะนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขได้สบายๆ ดีกว่าหมื่นกว่าหรือ 15,000 ซึ่งมันเป็นรายได้ขั้นต่ำถูกหรือเปล่า จริงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หมออยากให้ท่านมองตรงนี้ว่าหมอได้ออกแบบตรงนี้ ส่วน Exclusive Paradise หรือว่า Grand Paradise หรือ Diamond Grand เนี่ยหมอจะไม่พูดเพราะว่าหมอได้อธิบายให้ท่านเหล่านั้นฟังเยอะละ และท่านก็จะอยู่ใกล้ๆหมอเราสนิทกันแล้วก็คุยกัน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าในฐานะที่ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจาก Unilevel นะคะ หมอก็อยากให้ท่านทำความเข้าใจและตั้งเป้าหมายค่ะท่านที่ยังไม่ได้ขึ้น Paradise นะคะ ขอให้ upline ช่วยวางแผนให้ downline ขึ้น Paradise เร็วที่สุด เพื่อจะได้รับเงินตรงนี้ เพราะว่าเป็นเงินต่างหาก เป็นเงินต่างหากที่อาจจะมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าด้วยนะคะ เป็นเงินต่างหาก Saturn ต้องขึ้น Paradise ค่ะ ถ้า Saturn ไม่ขึ้น Paradise Saturn จะขาดโอกาสที่จะได้อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 30,000ยอดกลุ่มทีมกลาง Paradise 300,000 หมายความว่ายังไง อธิบายให้หมอฟังได้ไหม ถ้าหมออธิบายง่ายๆให้ท่านฟังนะ หมอจะบอกว่าทีมกลาง Gold Star 30,000 เนี่ย มันจะมาจากตรงไหนได้บ้าง ตอบหมอสิคะ คะ ฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูแลบอลมันมาจากไหนก่อน ใช้เองก่อนใช่ไหม หมอจะบอกเลยนะคะนี่ไม่ใช่พูดเพื่อจะขายของนะแต่จะบอกเลยว่าสาธุชนใดใช้กิฟฟารีนหลายอย่างสาธุชนคนนั้นจะยอดเยอะค่ะ เพราะว่าไอ้ที่ใช้หลายอย่างเนี่ยมันพูดได้เยอะค่ะไอ้ที่ไม่ได้ใช้ก็จะพูดไม่ออกค่ะ ใช่ไหมถ้าให้หมอพูดเรื่องครีมโกนหนวดหมอพูดไม่ได้นะ แต่ถ้าจะให้พูดเรื่องเครื่องสำอางอาหารเสริมพูดบอกมาเลยหมอกินเองใครว่ามาหมอบอกได้ทุกอย่างเลยกินยังไงมันจะเป็นยังไงใช้อะไรก่อนไหนล่ะอันนี้มันฝืดหมอ astaxanthin ฝืดหมอบอกหยอดวิตามินลงไปนิดนึงหายฝืดเลยจบเพราะว่ามันใช้เองอ่ะใช้กับตัวเองอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะฝากปลูกฝังท่านไว้นิดนึงนะคะตัวท่านเองเนี่ยอย่ามองธุรกิจ ไม่ออก เงินของท่านต้องมาจากคนทั้งเครือข่ายใช้สินค้าด้วยความเต็มใจและความสุขใช่ไหม และสินค้าของท่านมันมีหลายอย่างเป็นต่อหรือไม่ เป็นต่อยางมอเตอร์ไซค์อ่ะใครยังไม่ได้เปลี่ยน ใกล้ๆจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนเลยนะคะเพราะถ้าเปลี่ยนแล้วนี่นะหมอว่าพูดได้ลื่นกว่าไม่เปลี่ยนเยอะถูกหรือเปล่าคะถูกไหมคะไม่งั้นอึกอักอักอักมันดียังไงก็เริ่มเอาโพยมาท่องท่องท่องโพยกับที่เรารู้สึกจากใจไม่เหมือนกันใครยังไม่ได้ใช้ astaxanthin ลองใช้ดูแล้วท่านก็จะพูดได้นี่คือสิ่งที่หมอบอกนะคะว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star มาจากใช้เอง มาจากเชิญผู้มุ่งหวังใหม่ให้ซื้อสินค้าใช้มาจากการดูแล Bronze Star มาจากการดูแล Silver Star คนเป็น Bronze Star กับ Silver Star เนี่ยจะแบ่งเป็น2พวกพวกหนึ่งเป็นบรอนซ์และ Silver ชั่วกาลนานเทิน คือเขาคงไม่โตไปกว่านี้แต่เป็นผู้บริโภคแท้ๆกับอีกพวกหนึ่งเป็นบรอนซ์และ Silver ที่มีความคาดหวังว่าจะโตจริงไหมคะ ดูออกไหม ดูออกไหมคะ ถ้าดูออกหมอก็ดีใจนะแต่ถ้าดูไม่ออกเนี่ยรักษาความสัมพันธ์ไว้ก่อนได้ไหม ได้อย่างน้อยๆให้เขาซื้อสินค้าใช้ทุกเดือนไปดูไปแลให้การบริการให้ความใส่ใจหมอจะบอกว่าพื้นฐานของความรวยมาจากการใส่ใจผู้บริโภคนะคะ ฟังให้ดีนะคะพื้นฐานของความรวยมาจากการใส่ใจผู้บริโภคคำว่าใส่ใจผู้บริโภคไม่ใช่ขายมันหนเดียว แต่หมายถึงติดตามดูแลชีวิตจิตใจและความสุขของเขาด้วยท่านทำได้ไหมคะ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดท่านดูแลจิตใจดูแลความสุขของเขาเขาเห็นตัวท่านก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นตัวท่านก็ดูมีรายได้แล้วตัวท่านก็เอาใจใส่ดูแลเขาด้วยมีโอกาสที่ผู้บริโภคจะเปลี่ยนสถานภาพเป็นนักธุรกิจไหม มีไหมคะ หมอให้ยกมือทุกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ก็ยกมือที่ไบเทคจะถามห้องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะว่ามีท่านใดบ้างในห้องนี้ที่ในวันที่สมัครคิดแค่จะซื้อสินค้าใช้อย่างเดียวเท่านั้นยังไม่อยากทำธุรกิจขอดูมือหน่อยค่ะ หันไปดูเลยค่ะ หันไปดูเลยค่ะ แล้วหมอท่านจะพบว่าคือทั้งห้องนี้นะ ถูกไหมคะคือทั้งห้องนี้เลยดังนั้นนะคะพื้นฐานของความเป็นเจ้าของกิจการคือดูออกไหมอะตรงเนี้ย มีบางท่านแนะนำว่าตั้งวินัยไว้มีวิธีการหลายอย่างที่สอนทำให้ได้วันละ 2,000 PV วันละ 2,000 PV ถ้ามันเป็นการนำเสนอสินค้ามันก็เป็นวินัยแต่ขณะเดียวกันนอกจากขายให้ได้ 2,000 PV เนี่ยต้องดูให้ออกด้วยนะว่าใครมีโอกาสเปลี่ยนสถานภาพได้ใช่ไหมคะและใครมีโอกาสที่จะซื้อซ้ำไม่ต้องไปหาใหม่ทุกวันหรอกแค่ดูคนที่มีอยู่แล้วดูเดิมเนี่ยให้เขาพัฒนาหรือเปลี่ยนสถานภาพมาเป็นนักธุรกิจก็ย่อมทำได้ถูกไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า 30,000 PV เรามีรอบจำหน่ายแต่ละรอบกี่วันคะ1รอบจำหน่ายกี่วันคะ คะ ไหนท่องให้หมอฟังซิ1รอบจำหน่ายของกิฟฟารีนมีกี่วันคะ เอา30วันละ1เดือนใช่ไหมแถมให้ปิดยอดรอบ1วันที่1ถึง5 35ละวันที่11ถึงวันที่18อีก40กว่าวันละถูกไหมคะเพราะฉะนั้น40กว่าวันทำยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 30,000ยากไหมคะ ไม่ยากแต่ถ้าจะยากกว่าให้มาดูตัวล่าง เนี่ยค่ะตัวล่างพาราไดซ์ 300,000 แต่ 300,000 นี่หัก 30,000 ออกได้ใช่ไหมมันเหลือ 270,000 ใช่ไหมคะ 270,000 เนี่ยมาจากไหน มันมาได้หลายวิธีมากเลยวิธีแรกคือกระหน่ำขายมันเองให้หมด ได้ไหมคะ คงได้ประมาณ2เดือนก็จะเริ่มมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองนะคะกินข้าวไม่ลงคลื่นไส้เป็นลมหัวปักหัวทิ่มจริงเปล่าคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใน 270,000 เนี่ยมันต้องมาจากการคนที่อยู่ในทีมงานอยากจะโตเหมือนเราแล้วอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละต้องมี Gold Star ลูกมั้งแล้ว Gold Star ลูกอยากมีหลานมี Silver Star มี Bronze Star ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหมอถึงบอกว่าถ้าเดินตามแผนทำงานอย่างมีวินัยงานของท่านก็คือพื้นฐานตรงๆดูแลผู้บริโภคเชิญผู้มุ่งหวังใหม่วิเคราะห์ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือนักธุรกิจดูแลอย่างเหมาะสมการดูแลให้มีคนเดินตามมาถ้า 270,000 เนี่ยคือ 300,000 ลบ 30,000 เนี่ย 270,000 มีคนอยากเป็นเจ้าของกิจการเหมือนท่านสักหลายหลายคนแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าหันหลังมาไม่มีใครเลยมีเราเองขายมันเองก็ได้ว่า 300,000 ก็จะหืดอย่างที่หมอบอกนั่นเองและไม่ใช่วิถีของคนที่จะรวยในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นหมอถามว่าการที่จะหาทีมงานให้เดินตามวันนี้ยากหรือง่ายคะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง การจะหาคนที่อยากทำธุรกิจและอยากมีสตังค์ในวันนี้ยากหรือง่ายคะ ง่ายค่ะ หาผู้บริโภคสิยากกว่าใช่ปะคะเพราะตังค์มันไม่มีแต่ต้องใช้เทคนิคว่าทำยังไงให้เป็นสินค้าที่เขาต้องการ แต่ถ้าเผื่อจะไปหาคนที่อยากจะมีสตังค์บังเอิญเขาเป็นคนไม่มีทุนแต่เขามีหัวใจนักสู้ท่านว่าตอนนี้มันหายากหรือหาง่ายมันง่ายท่องไว้มันง่าย1 2 3ยากหรือง่ายง่าย ท่องทุกวันถ้าท่องว่ายากมันเป็นยากนะถ้าท่องว่าง่ายมันเป็นง่ายนะจริงป่ะคะง่ายปัญหามันอยู่ที่ตัวท่านเองแล้วล่ะหน้าตาคนก็กล้าพูดด้วยป่ะ หน้าตาเป็นมิตรไหมบางคนนิสัยดีดีแต่หน้าบึ้งบึ้งจริงป่ะคะ เวลาเริ่มอ้าปากพูดคนเริ่มกลัวมันจะมาไหมไหนจริงไหมคะมีวิธีเข้าหาพูดคุยให้ดูธรรมชาติไหมมีวิธีทำให้คนรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ไว้ใจได้และดูอบอุ่นไหม มีวิธีที่มีความรู้สึกว่าเวลาท่านพูดท่านไม่กดดันใครไหม มีวิธีหาเพื่อนใหม่สังคมใหม่ไหมอันนี้ต่างหากจะโตหรือไม่โตมันอยู่ตรงนี้จะตันหรือไม่ตันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูแค่นี้แล้วอย่าเอาแต่เงินถ้าดูแต่ 30,000 300,000 30,000 300,000 แต่ไม่ได้คิดวิธีการทำงานอย่างถูกต้องเลย 30,000 300,000 จะเป็นความทุกข์ ไอ้วันปิดยอดนั่นแหละ ต้องมาซื้อเครื่องฟอกอากาศมั่งเครื่องนี้นั่นนู่นจริงป่ะ แต่ถ้าทำงานทุกวันน่ะ ท่านทำงานทุกวันได้ไหม please เลิกทำงานเฉพาะใกล้ปิดยอด1วันได้ไหม please ได้ไหมคะได้ไหมคะ เพราะว่าหมอไม่ได้จับท่านตอกบัตรท่านไม่ต้องไปลงบัตรอะไรเสียบบัตรทำงานอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นคนที่จะกำหนดว่าเราจะทำงานและมีวินัยคือใครหรอ เรา ถามว่าแล้วคนที่ไม่มีวินัยเลยในชีวิตมันจะเปลี่ยนเป็นคนมีวินัยได้ไหม ได้ดูคนนี้ไง แต่ก่อนแสนยังไม่มีวินัยเละเทะที่สุดเลยหมอไม่มีวินัยจริงๆนะเอา นะคะตอนเล็กๆหมอไม่เคยทำการบ้านเลยถามคุณหมูสิ แฉตัวเองบ่อยมากป.1 ถึงป.2 ป.3 ได้ที่ เกือบโหล หมอจำได้ หมอแม่คุณแม่เนี่ยไปเรียนปริญญาโทที่ลอนดอนที่อังกฤษตอนหมออยู่ป.2 คือ8 ขวบ แล้วก็ส่งผลการเรียนไปให้แม่ ในห้องมี55คน หมอต้อยสอบไปที่53แม่เครียดมากเลย แสดงว่าแม่เป็นคนมองโลกในแง่ลบ แต่หมอเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากเลยหมอจำได้ว่าหมอเขียนจดหมายตอบแม่ตอนอยู่ป.2 ว่าแม่ทำไมแม่กลัวอะไรยังมีคนแย่กว่าต้อยตั้ง2คน ที่จดหมายยังเก็บไว้เลย เห็นไหมว่าหมอคิดบวกแต่เด็ก จริงไหมคะ ไม่มีวินัยไม่เคยทำการบ้านไม่ทำอะไรเกเรที่สุดเลยนะคะป.4 เริ่มต้นตั้งสติได้เพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งใช้ไม้อ่อน คือครูเนี่ยเวลาดุหมอเนี่ยจะเป็นเหมือนแมวนะ ตัวหมอเองเนี่ยยิ่งบังคับหมอยิ่งแมวเคยเจอแมวไหม นะคะอีแมวเนี่ยมันเป็นดื้อนะแมวกับสุนัขเนี่ยฉลาดเท่ากันแต่สุนัขไม่ดื้อเท่าแมวค่ะแมวเนี่ยนะถ้ามันโก่งตัวเนี่ยนะเราไปกดหลังมันเนี่ยนะมันจะโก่งแอ่นชนมือเราเลยนะแต่ถ้าเราไปช้อนท้องมันเนี่ยนะมันจะกดท้องมันเราผลักมันไปข้างหน้ามันจะดันตัวมาข้างหลังเราดันไปข้างหลังมันจะมาข้างหน้าทำทุกอย่างตรงข้ามกับที่เราบอกเลยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าครูดุดุหมอกลายเป็นแมว แต่ถ้าเผื่อครูใจดีแล้วค่อยๆพูดมีครูคนหนึ่งมีจิตวิทยามากเลยค่ะ ที่โรงเรียนของหมอนะคะตอนหมออยู่ป.4 มีครูคนหนึ่งมาพูดสิ่งที่ไม่มีใครเคยพูดกับหมอเลย สิ่งที่หมอเคยได้ยินมาตลอดคือยายดื้อซนเอาไปคาบไม้บรรทัดเดี๋ยวนี้ทำไมถึงไม่เรียนทำไมไม่ทำการบ้านไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นมันก็โดนตีบ้างโดนหยิกบ้างโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบ้างสารพัดที่จะโดนทำโทษวันละ5 หนเป็นอย่างน้อย แต่มีครูคนหนึ่งตอนป.4 มาบอกว่า นลินีครูว่าเธอเป็นคนฉลาดนะไอ้มาไม้ไหนไม่เคยมีใครชมมีแต่บอกว่าโง่ ครูว่าเธอฉลาดนะ ครูว่าอย่างเธอเนี่ย น่าจะสอบได้เลขตัวเดียวแน่ๆเลยถ้าเผื่อเธอเอาจริงคำว่าเลขตัวเดียวสมัยนั้นมันไม่มีเกรดค่ะเลขตัวเดียวคือสอบได้ที่1ไม่ถึงที่10 1 ถึง 9อะว่างั้นเถอะอุ้ยฟังแล้วมีกำลังใจเป็นบ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนั้นไม่ใช่ครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่หมอเนี่ยสู้ยิบตาเลยคือสู้ยิบตาก็ยังไม่ทำการบ้านนะสู้ยิบตาคืออ่านหนังสือบ้างนะคะ แล้วหมอก็สอบได้ที่4เป็นผลให้ครูประจำชั้นงงมากตื่นเต้นมาก แต่ว่ามันก็ยังไม่ทำให้นิสัยหมอดีนะยังเละเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะไม่ทำการบ้านไม่มีวินัยไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีที่เป็นแพทย์ค่ะ เพราะตอนเป็นแพทย์อยู่ในโรงเรียนแพทย์มันรู้จริงๆเลยนะว่าถ้าหมอไม่เอาไหนเนี่ยคนไข้ตายง่ายมากเลยรู้ป่ะ จริงไหมคะระหว่างหมอที่ใส่ใจและตัดสินใจดีกับหมอที่ทิ้งละเลยคนไข้และตัดสินใจไม่เป็นโอกาสของคนไข้ต่างกันเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคิดว่าหมอกลับตัวได้จริงๆเนี่ยเพราะหมอมองว่าชีวิตของผู้ป่วยสำคัญมากที่สุดค่ะ หมอจำได้ว่าครูในชีวิตของหมอเนี่ยคือพี่คนหนึ่งที่เป็นแพทย์ประจำบ้านศัลยกรรมนะคะศัลยกรรมประสาทอะผ่าหัว หมอเนี่ยตอนนั้นอะยังเป็นนักเรียนแพทย์ปี5เดินตามพี่ด็อกเป็นลูกไก่อะ ที่โรงพยาบาลจุฬาตอนนั้นอะเวลามีคนไข้มาที่ห้องฉุกเฉิน แพทย์ห้องฉุกเฉินสมมติเขาบอกเลือดออกในสมองแล้วหมอเนี่ยอยู่ในแผนกนิวโรสันน่ะคือศัลยกรรมประสาทในขณะนั้นทุกคนจะวิ่งไปเป็นลูกไก่นะคะหัวหน้าไก่คือแพทย์ประจำบ้านปีสุดท้ายมันใกล้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วส่วนผู้เชี่ยวชาญรออยู่ที่บ้านรอถ้าเขามีปัญหาเขาถึงถามหัวหน้าไก่คือแพทย์ประจำบ้านปีที่3แล้วก็มีไก่รองๆมาปี2ปี1เป็นแพทย์ฝึกหัดหมอก็เป็นไก่ตัวปลายๆเป็นเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะคืออยู่ปี5ค่ะ ตี 2:30ตาม คนไข้เลือดออกในสมองเป็นลุงอายุ เฮ้ยตายละ ลุงอายุเท่าหมอเลย55แต่ตอนนั้นเราเรียกเขาว่าลุงแต่ตอนนี้เราไม่เรียกคนอายุ55ว่าป้าแล้วลุงเนาะ <laughs> เป็นลุงอายุ55มีลูกสาวลูกชายมา เลือดออก น่าจะเยอะเพราะว่าลุงคือขยับไม่ได้ข้างนึงละ สมัยนั้นไม่มี MRI ค่ะมีแต่ CT สแกน CT สแกนมันต้องให้หมอเอ็กซเรย์ทำ